พระกิวหองไต่เต่ สืบสายตำนานประวัติศาสตร์ยุคเทพปกรณัมจีน บทความโดย ดร.เจษฎา นิลสงวนเดชะ ประเทศจีนมีอารยธรรมยาวนานและต่อเนื่องกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เริ่มต้นกำเนิดจากชนเผ่าเล็กๆในอาณาบริเวณที่เรียกว่าจงหยวนหรือตงง้วน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ที่ราบลุ่มแม่น้ำฮวงโห ตั้งแต่ช่วงกลางของแม่น้ำจนถึงปากน้ำบริเวณสองฟากฝั่งแม่น้ำฮวงโห มีชนเผ่าน้อยใหญ่ตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่เป็นจำนวนมากตั้งแต่ราว 5,000 ปีก่อนคริสตกาลแล้ว ประวัติศาสตร์จีนยุคเทพปกรณัมกล่าวถึงการสร้างโลก การกำเนิดมนุษย์และชนเผ่าต่างๆว่าผานกูได้แยกฟ้าดินออกจากกันจนตัวตาย และทุกอณูของร่างกายของเขาได้กลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ภูเขาแม่น้ำต้นไม้ ประกอบกันขึ้นเป็นโลกในที่สุด จากนั้นเทพหนีวากับเทพฝูซี ได้ร่วมกันสร้างมนุษย์ขึ้นจากก้อนดินเหนียว มนุษย์จึงได้ตั้งถิ่นฐานกระจายกันอยู่เป็นชนเผ่าต่างๆตั้งแต่นั้นสืบมา เทพปกรณัมยังได้กล่าวถึงบรรพชนผู้มีบทบาทสำคัญในการรังสรรค์วัฒนธรรมจีนจำนวน8พระองค์ เรียกว่า3บรรพกษัตริย์5จักรพรรดิหรือซานหวงอู่ตี้ ในตำราเซี่ยวจิงหยวนเสินเซี่ย ระบุว่าสามบรรพกษัตริย์คือซานหวง คือฝูซีเซินหนงและซุยเหลิน ส่วน5จักรพรรดิหรืออู่ตี้ในบันทึกประวัติศาสตร์สือจี้เกี่ยวกับ5จักรพรรดิระบุว่าประกอบไปด้วยจักรพรรดิหวงตี้ จักรพรรดิจวนซีจักรพรรดิตี้คู่ จักรพรรดิถังเหยา จักรพรรดิอี้ซุน จากทฤษฎี3กษัตริย์สามารถอ้างอิงจากตำราหรือพงศาวดารจีนได้ดังนี้ 1. ทฤษฎีแรกเริ่มเกี่ยวกับเรื่องราว3กษัตริย์ปรากฏในบันทึกประวัติศาสตร์สือจี้บันทึกไว้ว่า บัมพการมีกษัตริย์แห่งฟ้ากษัตริย์แห่งดินและกษัตริย์แห่งโลกมนุษย์ 2. ตำราหานเหวินเจียและตำราซั่งซูต้าจ้วน บันทึกไว้ว่ามีฝูซีเซินหนงและซุยเหลิน 3. ตำราเฉียนฟูรุ่น ตำราชุนชิวอินโต้ซูตำราหลี่ซื่อชุนชิวและตำราหลี่จี้บันทึกไว้ว่ามีฟูซีหนีวาและเซินหนง 4. ตำราหลี่เฮ่าอี้จี้บันทึกไว้ว่ามีฝูซีจู้หลงและเซินหนง 5. ตำราป่ายหูทง มีบันทึกไว้ว่ามีฝูซีเซินหนงและจู้หลง 6. ตำราหลี่จีมิ่งเจิงบันทึกไว้ว่ามีฝูซีเซินหนงและหวังตี้ ส่วนทฤษฎี5จักรพรรดิสามารถอ้างอิงจากตำราหรือบันทึกประวัติศาสตร์จีนได้ดังนี้ 1. บันทึกประวัติศาสตร์ซือจี้เกี่ยวกับ5จักรพรรดิและตำราต้าไต้หลี่บันทึกไว้ว่ามีหวังตี้ ซี ตี้คู่ตี้เหยาและตี้ซุ่น 2. ตำราเย่ลิ่งบันทึกไว้ว่ามีไท่เฮาเซินหนงหวังตี้สาวเฮาและจวนซี สรุปได้ว่าทฤษฎีสามกษัตริย์จากรูปสามกษัตริย์ห้าจักรพรรดิและจากตำราหลี่เฮาอี้จี้ มีความสอดคล้องกัน ส่วนทฤษฎีห้าจักรพรรดิจากพงศาวดารบันทึกประวัติศาสตร์สื่อจี้ และตำราต้าใต้หลี่จี้มีความสอดคล้องกัน ต่อมาในสมัยราชวงศ์ฮั่นจึงเกิดเป็นทฤษฎีสามกษัตริย์ห้าจักรพรรดิที่กำหนดแน่นอนในแผ่นดินจีน จากการทบทวนเอกสารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนทำให้ทราบว่าตำนานพระกิวหองไต่เต่ในแง่มุมทางประวัติศาสตร์ยุคโบราณของจีนนั้นแท้จริงแล้วไม่น่าจะอยู่ในช่วงยุคสมัยที่เริ่มจากจักรพรรดิฝูซีเซินหนงหวางตี้สาวเฮาจวนซีตี้คู่ ถังเหยาซุ่นและอี ตามที่กล่าวกันในเอกสารประวัติตำนานพระราชาธิราชเก้าพระองค์ที่ปรากฏในประเทศไทย ผู้เขียนสันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มจากยุคสมัยเทพปกรณัมหรือยุคเทพนิยายโดยเริ่มตั้งแต่หลังจากที่ผานกู่เทพผู้สร้างโลกได้เบิกฟ้าดิน ในตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งแรกฟ้าดินยังผสมปนเปกันอยู่ไม่ได้แยกออกจากกัน ซึ่งเปรียบเสมือนไข่ไก่ที่มีเปลือกหุ้ม ภายในไข่ไก่นี้เองผานกู่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาและเมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณ 18,000 ปีผานกู่ก็ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล เขาพบว่าบริเวณรอบๆตัวเขามืดมิดไปหมดทั้งร้อนทั้งรำคาญรู้สึกไม่สบายอย่างยิ่งเขาอยากจะลุกขึ้นยืนก็ยืนไม่ได้ ผานกู่จึงโกรธเป็นอย่างมากเขาลุกขึ้นคว้าขวานที่ตัวเขามาตั้งแต่กำเนิด และใช้ขวานฟันไข่ไก่นี้อย่างสุดแรงไปหนึ่งครั้งทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่น ไข่ไก่เริ่มแตกออกเป็นเสี่ยงๆทันทีมีสิ่งอันบางเบาและโปร่งใสจำนวนหนึ่ง ลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนกลายเป็นท้องฟ้า สิ่งที่หนักและขุ่นข้นอีกจำนวนหนึ่งก็ร่วงหล่นลงข้างล่างกลายเป็นพื้นดิน หลังจากนั้นท้องฟ้าและพื้นดินจึงเริ่มแยกออกจากกัน เขาก็ได้ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างท้องฟ้าและพื้นดิน มือทั้งสองยันค้ำท้องฟ้าเอาไว้ ต่อมาหลังจากที่ผานกู้สิ้นชีวิตลงดวงตาของเขาก็ได้กลายเป็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ แขนและขากลายเป็นเทือกเขาเลือดกลายเป็นแหล่งน้ำ เส้นเอ็นกลายเป็นถนนหนทางกล้ามเนื้อกลายเป็นที่นาเส้นผมและหนวดเครากลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ผิวหนังและขนกลายเป็นแมกไม้พฤกษาฟันและกระดูกกลายเป็นโลหะก้อนหินแข็ง อัญมณีแวววาวและเหงื่อของเขากลายเป็นน้ำฝนที่สำคัญก็คือแมลงตัวเล็กๆมากมายในตัวเขาได้กลายเป็นมนุษยชาติ และนี่คือตำนานผานกู่เปิดฟ้าดินซึ่งเป็นตำนานเทพเจ้าสร้างโลกของจีนที่เล่าสืบต่อกันมา โดยตำนานที่ระบุว่าพระราชาธิราชทั้งเก้าองค์ได้แก่จักรพรรดิฝูซีเซินหนงหวางตี้สาวเฮาจวนซีตี้คู่ ถังเหยาซุ่นและอี มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์จีนยุคโบราณสมัยสามบรรพกษัตริย์ห้าปฐมจักรพรรดิ ซึ่งถือเป็นยุคแรกของบรรพกษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมืองของชาวจีน สมัยครั้งที่ยังไม่มีการก่อตั้งสืบสายเป็นลำดับราชวงศ์สืบเนื่องจากบรรดาชนเผ่าทั้งหลายในบริเวณจงหยวนนั้นมีชนเผ่าสำคัญอยู่3ชนเผ่าได้แก่ชนเผ่าทางใต้ของเหยียนตี้ ชนเผ่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของหวางตี้และชนเผ่าจิวหลีและซือโหย ชนเผ่าของซือโหยมีกำลังเข้มแข็งมากและมักลุกลานชนเผ่าอื่นอยู่เนืองๆ เมื่อซือโหยทำสงครามกับชนเผ่าของเหยียนตี้เหยียนตี้ได้ขอความช่วยเหลือจากหวางตี้จนสามารถเอาชนะซือโหยได้ เมื่อซือโหยถูกกำจัดแล้วชนเผ่าใหญ่ของเหยียนตี้กับหวางตี้จึงหันมาทำสงครามเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือชนเผ่าอื่นกันเอง ผลปรากฏว่าเหยียนตี้เป็นผู้แพ้ หวังตี้จึงได้รับการสถาปนาเป็นหัวหน้าของชนเผ่าทั้งหลาย ประวัติศาสตร์เรียกว่าตี้หรือจักรพรรดิส่งผลให้เกิดการพัฒนาและผสมผสานทางวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆ จนกลายมาเป็นวัฒนธรรมของพงเผ่าหวาเซี่ย ซึ่งเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมของชาวฮั่นสืบต่อมาอย่างไรก็ตาม แม้ว่าหวังตี้จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะและถือว่าเป็นบรรพกษัตริย์จักรพรรดิองค์แรก แต่อนุชนรุ่นหลังยังถือว่าตนเป็นลูกหลานของเหยียนหวงอยู่นั่นเอง ผลงานของบรรพกษัตริย์ทั้งห้าปรากฏชัดเจนในพงศาวดารบันทึกประวัติศาสตร์จีนของซือหม่าเซียน กล่าวว่าในยุคจักรพรรดิหวงตี้หรือจักรพรรดิเหลืองนี้มีการประดิษฐ์เรือเกวียนและตัวอักษร มีการริเริ่มการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้า ส่วนในยุคจักรพรรดิจวนซี ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่ให้ความสำคัญแก่การคัดเลือกบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถเป็นขุนนาง มีการวางรากฐานการบริหารราชการแผ่นดิน ยุคจักรพรรดิตี้คู่เป็นจักรพรรดิผู้ทรงเมตตาธรรมและชำนาญในการตรวจสอบสภาพดินฟ้าอากาศ ยุคจักรพรรดิเหยาเป็นจักรพรรดิผู้ริเริ่มการสืบสานราชบัลลังก์นอกสายเลือด หรือสั้นล่างกล่าวคือเหยาได้กิตติศัพท์ว่าซุ่นเป็นผู้มีคุณธรรมและความสามารถจึงได้เชิญมาช่วยราชการแผ่นดิน และเมื่อเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์เหยาก็ยกราชสมบัติให้ซุ่นแทนที่จะยกให้พระราชโอรสขณะที่จักรพรรดิซุ่นถือเป็นจักรพรรดิผู้กตัญญูกตเวทีมีคุณธรรมสูงและเป็นที่ยกย่องของคนทั้งปวง และยังได้สืบต่อปณิธานของเหยาในการเลือกใช้และยกราชบัลลังก์ให้แก่ผู้มีความรู้ความสามารถ ต่อมาเมื่อแม่น้ำฮวงเหอเอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณจงหยวนต่อเนื่องกันหลายปี ซุ่นได้มอบหมายให้อี หาทางแก้ไขอุทกภัยและบำบัดทุกข์ของอาณาประชาราษฎร์เขาใช้เวลานานถึง 13 ปี ในการขุดคลองระบายน้ำและแก้ปัญหาได้สำเร็จ ในช่วงเวลา 13 ปีนั้น ถึงแม้ว่าอีได้เดินทางผ่านหน้าบ้านของตนถึง 3 หน แต่ก็ไม่เคยแวะพักเลย ผู้คนจึงยกย่องอีเป็นอย่างยิ่งและขนานนามว่าอีผู้ยิ่งใหญ่หรือต้าอี ส่วนเห็นว่าอีมีความรู้ความสามารถและคุณธรรมสูงส่ง จึงได้มอบราชบัลลังก์ให้อีขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป จากพจนานุกรมกล่าวถึง3บรรพกษัตริย์ที่อ้างอิงจากตำรา กล่าวว่าในยุคเทพนิยายนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วน คือ 1 ฟ้า ซึ่งคือตำแหน่งกษัตริย์ผู้ปกครองสวรรค์อันหมายถึงองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ 2 ดิน ซึ่งก็คือตำแหน่งเจ้าแห่งดิน และ3มนุษย์ ซึ่งก็คือมนุษย์โลก อันหมายถึงตำแหน่งของหัวหน้าชนเผ่าในอดีตที่มี9พี่น้อง ได้แบ่งพื้นที่ปกครองออกเป็น9แผ่นดิน รวมกันเป็น3กษัตริย์ จากประเด็นนี้ทำให้ผู้เขียนสันนิษฐานความเชื่อมโยงกับตำนานทฤษฎีดาราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องเทพดาวปักเต้าทั้ง9จากตำรากล่าวว่า ดาวปักเต้าทั้ง9ได้แบ่งผืนแผ่นดินออกเป็น9ส่วนตามหลัก9ฟ้าดังนี้ ฟ้าที่1เสียนเทียนหรือดาวปักเต้าที่9ตำแหน่งข่านปกครองแผ่นดินจี้โจว ฟ้าที่2จูเทียนคือดาวปักเต้าที่8ตำแหน่งคุณปกครองแผ่นดินจิงโจว ฟ้าที่3ชางเทียนหรือดาวปักเต้าที่7ดาวเหยากวางตำแหน่งเจิ้นปกครองแผ่นดินซิงโจวฟ้าที่4หยางเทียนคือดาวปักเต้าที่6ดาวไคหยางตำแหน่งฟินปกครองแผ่นดินซีโจว ฟ้าที่ 5 จินเทียน คือดาวปักเต้าที่ 5 ดาวเหิง ตำแหน่งจงปกครองแผ่นดินอี้โจว ฟ้าที่ 6 โยเทียน คือดาวปักเต้าที่ 4 ดาวเฉียน ตำแหน่งเฉียนปกครองแผ่นดินยงโจว ฟ้าที่ 7 ห้าวเทียน คือดาวปักเต้าที่ 3 ดาวจี ตำแหน่งตุ้ย ปกครองแผ่นดินเหลียงโจว ฟ้าที่ 8 เปี้ยนเทียน คือดาวปักเต้าที่ 2 ดาวเสียน ตำแหน่งเกิน ปกครองแผ่นดินเยียนโจว ฟ้าที่ 9 เหยียนเทียน คือดาวปักเต้าที่ 1 ดาวซู ตำแหน่งหลี ปกครองแผ่นดินหยางโจว ซึ่งจากหลักการนี้จะมีความสอดคล้องกัน ผู้เขียนสามารถสรุปได้ว่า ตำนานพระกิวหองไต่เตที่เกิดจากประวัติศาสตร์ยุคปกรณัมซึ่งเริ่มจากผานกูนั้นได้เบิกแผ่นฟ้าผืนดิน สืบต่อมาด้วยเชื้อสายมนุษย์โลก หรือก็คือตำแหน่งของหัวหน้าชนเผ่าในอดีตที่เชื่อกันว่ามี9พี่น้อง ซึ่งตรงกับความเชื่อเรื่องดาวปักเต้าทั้ง9ของทางศาสนาเต๋า อันมีชื่อดาวและตำแหน่งที่สอดคล้องกัน ส่วนตำนานที่กล่าวกันตามเอกสารทั่วไปในงานกินเจ โดยระบุว่าพระราชาธิราชทั้ง9องค์คือจักรพรรดิฝูซีเซินหนง หวังตี้สาวเฮาจวนซี ตี้คู่ ถังเหยา ซุ่นและอี นั้นเป็นลำดับยุคประวัติศาสตร์ถัดจากยุคเทพปกรณัมแต่อยู่ระหว่างรอยต่อของยุคตำนานที่เล่าต่อกันมาอันเกี่ยวกับตำนาน3บรรพกษัตริย์5จักรพรรดิ และยุคกึ่งตำนานที่เริ่มต้นจากยุคราชวงศ์เซี่ยโดยมีจักรพรรดิอีปกครองแผ่นดิน เห็นได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกัน ต่อมาได้เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องดาวปักเต้าทั้ง9